เดี๋ยวให้แดดออกจะเอาลงไปซ้อมฝีมือกันหน่อย อันนี้เป็นเครื่องที่จะผ่าฟืนค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ทำฟืนเอง ซื้อด้วยทำด้วย นางกำลังทำฟืนค่ะ ตัดจากที่ของตัวเองนี่แหละ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตัดต้นไม้ไปสองต้นแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง เครื่องเล็กๆนะ แต่ทุ่นแรงมากเลย ยืมเครื่องหลานชายมา เพราะหลานชายเขาทำฟืนขาย เขามีป่าเยอะมาก เขามีเครื่องใหญ่ด้วย ตัดฟืนออกมาได้สวยมากเลยค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ ฟืนกำลังสวยเลยค่ะ ไซส์กำลังสวยเลย โอ้ย หลุดแล้วเหรอ โอ้ย ปลาอะไร อ๋อ Abborre.
Stor.
อันนี้อร่อยค่ะ ปลาเนี้ย
Det är kilos abborre där. Jaha.
ตกปลาแซลมอนได้ abborre.
Har vi någon hink här?
Nej, bara sätta det här.
Ja, främmande har vi.
ฮะ เกือบจะ 5 ทุ่มค่ะ ฝนตกแรงมาก นอนสบายเลย พรุ่งนี้ก็อากาศดีละ